เหลืองในไทยผมก็เหลือง สีเหลืองสี นึกถึงพระเจ้าอยู่หัวใช่ไหมอ๋อรักในหลวงใช่ไหม ก็เดือนนี้เดือนเฉลิมพระชนมพรรษาใช่ไหม ทีนี้ประเด็นก็คือหนึ่งผมกำลังจะบอกท่านว่าการเป็นไลออนส์เนี่ย มันมีคนทั่วโลกมารวมตัวกันเนี่ยมีคนคนหนึ่งชื่อเมลวินโจนส์ คนสหรัฐนะ หลังสงครามโลกครั้งที่สองก็คุยกันกับปีไลออนสากลหมายถึงปีระดับโลกเขาเริ่ม1 กรกฎาคมหมด30 มิถุนายนเขาเรียกปีไลออนสากล ถ้าอยากเป็นไลออนขั้นแรกเลยอยากติดเข็มเป็นผมนะแล้วไปทั่วโลกได้มีเพื่อนพร้อมกัน1,400,000 คนนะวันละ10 บาท ท่านไปทำบุญ ท่านตรวจสุขภาพให้กับคนไทยแต่ท่านจะไปตรวจสุขภาพที่อินเดียทำได้ไหมถ้าไม่ใช่ไลออนทำไม่ได้ ไปไลออนปุ๊บช่วยเหลือคนได้ทั่วโลกครับ ไปผ่าต้อกระจกได้ทั้งที่ อเมริกา ไต้หวัน สิงคโปร์จะเอาประเทศไหนไปได้หมด ช่วยเหลือคนได้ทั่วโลก ที่เป็นจิตอาสาของชุมชน น้องเป็นจิตอาสาของจังหวัดแต่น้องกำลังก้าวมาถึงจิตอาสาของโลก นู่นป้ายแรกนู่น Lions the world largest service club องค์กรแห่งการให้ที่ใหญ่ที่สุดในโลก ไปพูดได้เลย ได้เลยครับทางนี้ได้อะไรครับ ได้อะไรครับ ได้อะไรครับพี่ ได้เพื่อนทั่วโลกได้อะไรครับข้อสุดท้าย ได้อะไร ได้บุญได้มีความสุขไปแล้วได้อะไรอีก ได้ความสามัคคีได้อะไรครับ ประสบการณ์ใหม่ๆได้เลยครับได้เป็นหนึ่งใน1,400,000 คนไงผมให้กับตัวเองหน่อยสิใช่ป่ะ ท่านว่า One two three ได้ยินครับ one two three แจ๋วเลย เอาลงมาเอาตีกลับไปอีกรอบหนึ่งตีกลับไปอีกรอบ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 หนึ่งส่งไปท่านไหนก็ส่งไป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 